สวัสดีครับ ตอนเย็นๆนะครับวันอาทิตย์ ตอนนี้พามาชม สวนข้าวโพดนะครับ สวนข้าวโพดข้างบ้านนะครับข้างบ้าน สภาพ เหี่ยว <laughs> เหี่ยวครับรอวันนะครับซึ่ง สภาพต้นข้าวโพด นะครับ เหี่ยว ปลูกได้ประมาณน่าจะเกือบ2 เดือนนะครับมันก็ถึงน่าจะถึงเวลา ถ้าตามปกติจริงๆ ฝนนะครับจริงๆแล้ว ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วง เขาน่าจะสูง เท่าหัวประมาณนี้ครับ น่าจะ หรือว่าประมาณหัวไหล่อะไรนี่นะครับ ถ้าปกติถ้าฝนตก อันนี้ตกตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ยังไม่ตกอีกเลยครับ ปีนี้ ไร่ข้าวโพด ครับเขตบ้านผมนี่ ไม่น่าจะรอด นะครับปีนี้ เป็นแบบนี้ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เสียดายครับเสียดายต้นข้าวโพดนี่ปลูกขึ้น อย่างสวยนะครับเนี่ย ระยะห่างนะครับเกิดขึ้นเกือบทุกเม็ดนะครับเกิดดีมากนะครับ เกิดดีมาก ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงนี้ก็ โอเคนะครับผมว่าน่าจะได้พอสมควรอยู่นะครับ ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วง ปีนี้โอ้ <coughs> ร่องนี้ ฝนไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อย นะครับหรือว่าข้าวโพดอ้อยก็ยังมันพอทนได้อยู่นะครับ แต่ว่าข้าวโพดนี่ จริงๆมันเหี่ยวถ้าจะมาตอนนี้ก็ไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่า บางส่วนนี้ก็คือเริ่มที่จะออกดอก เริ่มจะออกดอกแล้ว ต้นก็จะไม่โตนะครับออกดอกถึงออกดอกต้นก็เล็กฝักก็จะไม่โตนะครับ ฝักก็จะไม่โต ก็ ปีนี้ก็ต้องทำใจนะครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่น่าเสียดาย <laughs> น่าเสียดายครับเกิดระยะเกิด นะครับระยะห่างของต้นนี่อย่างดีนะครับเกิดอย่างดีเลยครับตอนแรกเกิดอย่างดีหญ้าไม่ค่อยมีด้วยนะครับถือว่าการปลูก ทีแรกนี่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมาก เหี่ยวนะครับ ก็พอดีมาเจอฝนทิ้งช่วงนี้แหละครับ เอาครับ มาส่งข่าวพี่น้องเรื่องข้าวโพดแค่นี้ครับ เป็นกำลังใจให้กับ ชาวไร่ต่อไปนะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ชาวไร่ข้าวโพด สู้ๆครับ สวัสดีครับ